ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวยุทธ JO ทู official มาอึ๊บ ยืดขาตรงๆหน่อย ไป แขนแขนแขน จับบอร์ดไว้จับบอร์ดไว้ ไปกลับเลยนะ ไปกลับเลยนะ เอามามามา มา มาเลยอึ๊บ อย่าใช้มือ อย่าใช้มือลาน้ำ แขนตรงๆวางจับบอร์ด ไปเร็วเร็วเร็วตีขาตีขา ขาตีน้ำขาตีน้ำ ขาตีน้ำขาตีน้ำ เร็ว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  ขาตรงๆใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่ะเป่าลมก่อน เป่าลมก่อน ลงเลย เป่าลมเร็ว เฮ้ยไปเล่นกับเพื่อน ไปเล่นกับเพื่อน ไปเล่นกับเพื่อนหน่อยไปเล่นกับเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย <laughs> อ่ะเป่าลมแล้วเป่าลมเป่าลม เป่าลมเป่าลม ลง ลึกๆหน่อยลึกๆหน่อย ลงลึกๆลงลึกๆลงลึกๆลึกเร็วลึกเร็วลึกเร็ว ไปพร้อม พร้อมนะ ที่อึ๊บ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ